ผมนำเหรียญหลวงปู่ปู่เผือกนะรุ่นแรกสองห้าหนึ่งศูนย์นะเพื่อนๆของแท้เลยครับ ถ้าพระแท้นะเพื่อนๆหลวงปู่เผือกนะเพื่อนๆมาดูนะเนื้อเอ่อ เนื้อทองแดงนะเพื่อนๆเนื้อทองแดง โลหะเลยแล้วแล้วก็มีน้ำหนักด้วยนะหนักด้วยนะครับเพื่อนๆหลวงปู่เผือกขี่สิงห์นะแล้วก็ยันยันเต็มหมดเลยอักขระเต็มเหรียญเลยนะทั้งหน้าทั้งหลังเพื่อนๆ อองค์นี้ เลี่ยมเก่านะเลี่ยมเก่าเดิมๆมาจากวัดเลยครับอ่าเห็นพลาสติกไหมฮะเห็นความเหลืองไหมฮะเหลืองการใช้งานมานาน องค์เนี้ยใช้งาน ครับ ก็คือมีประวัตินะฮะมีประวัติแบบว่า มีพุทธคุณที่ดีเลยฮะ หนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันสมัยก่อนนะฮะก็คือสมญานามตามตามคำสมญานามเลยครับ หนังเหนียว ถ้าหนังไม่เหนียวอย่ามาเที่ยววัดสาลีโขเนี่ยอย่างนี้เลยครับองค์นี้เป็นอย่างนี้องค์นี้หนังเหนียวมากครับแล้วก็เป็น เป็นพระของตีใหญ่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าใครอยากทราบประวัติว่ามายังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง เห็นไหมกรอบกรอบเนี่ยเดิมๆเพื่อนๆดูกรอบเดิมๆคลาสสิกกรอบเก่าเลยกรอบโบราณเลี่ยมกรอบโบราณ พระแท้ต้องแบบนี้นะครับผม ดูอักขระดูเนื้อแล้ววันนี้ผมไม่ใช้ไอ้แสงไฟแสงไฟส่องเข้าไปนะถ้าส่องไปแล้วมันมันมันจะไม่เห็นเนื้อของมันเนี่ยเพื่อนๆแสงมันโดนกระทบพอมันโดนกระทบแล้วก็ มันจะเบลอเบลอไปหมดมันจะไม่เห็นยันเห็นอักขระเห็นหน้าตาของ อ่าของท่านหลวงปู่เผือกนะเพื่อนๆนะอ่านี่ยันด้านหลังนะเพื่อนๆอ่าแล้วนี่ผมก็ใช้แสงแบบปกติก็คือแสงธรรมชาติเลยใช้แสงปกติแล้วผมอยู่อยู่ในที่ร่ม อ่าแล้วผมก็ถ่ายเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเห็นเห็นความคมชัดนะเพื่อนๆนะ องค์เนี่ยเป็นองค์ครูเลยเพื่อนๆก็เข้ามาดูแล้วถ้าเพื่อนๆจะไป รับเช่า หรือว่าไปซื้อพระมา รุ่นแรกนะของหลวงปู่เผือกเพื่อนๆมาดูองค์นี้ก่อนองค์ครูนะครับผม อ่าตามนี้เลยนะอักขระยันดูช้าๆชัดๆถ้าเพื่อนๆสนใจนะเพื่อนๆผมผมปล่อยนะองค์เนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจก็ทักทายกันมาได้ว่าสอบถามว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็อ่ามานัดดูอะไรกันได้นะเราผมนี่นัดดูก็ในที่ที่แบบว่าที่ ปกติก็คือในห้างในอะไรเราจะไม่ไปในที่อโคจรนะเพื่อนๆนะไปนะก็คือ เรา ทำอะไรเราบริสุทธิ์ใจไม่ไปทำในในที่ลับ เราต้องอยู่ในที่แจ้งตลอด มาเจอกันนัดเจอกันในห้างเซ็นทรัลนะผมอยู่แถวห้างเซ็นทรัลบางนานะเพื่อนๆนะแถวบางนา มาเจอกันได้นะครับผมถ้าสนใจนะเพื่อนๆก็เข้ามาดูกันได้นะพระสวยมีน้ำหนักแล้วก็ มีประวัติอะประวัติที่ดี โอเคแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆนะแล้วก็เพื่อนๆฝาก กดหัวใจแล้วก็กดติดตามผมด้วยนะผมมีพระแล้วมีประวัติ แต่ละองค์ คือ เขาเรียกพุทธคุณดีๆทั้งนั้นเลยเข่งขลัง บางองค์ก็ก็ให้โชคให้ลาภแล้วแต่เราจะขอแล้วแต่เราจะห้อยนะเพื่อนๆบางองค์ก็ คงกระพันหนังเหนียว อ่า หรือพุทธคุณเมตตามหานิยมมีทั้งหมดครับเพื่อนๆโอเคนะเพื่อนๆนะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ
แล้วอยากให้เพื่อนๆน่ะดูพระองค์เนี่ยเป็นตัวอย่างแล้วก็ดูพระแบบว่า องค์ที่ปั๊มมาใหม่ๆอย่างเงี้ยผมไม่อยากให้เพื่อนๆน่ะไปเช่าพระที่แบบว่าไม่ใช่พระแท้ ดูใหม่ๆแล้วดูสวยๆดูแล้ว เนื้อดูความเนื้อเนื้อมันเก่าถ้าเนื้อมันเก่าแล้วคุณไปดูพิมพ์แล้วค่อยไปดู หน้าอีกทีหนึ่งใช่ไม่ใช่ถ้าเนื้อเนื้อไม่เก่าเนี่ยเนื้อใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆเนื้อใหม่ๆสวยๆเนี่ย เพื่อนๆต้องคิดให้ดีนะ มันปั๊มขึ้นมาใหม่อ่ะเพื่อนๆต้องต้องดูด้วยนะ ใช่แล้วก็อาจจะมาบอกว่าเป็นปีอย่างเงี้ยปีสองห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์อย่างเงี้ย ใหม่ๆสวยๆองค์นึง ปีตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะเพื่อนๆองค์มันต้องไม่ได้ว่าเทคโนโลยีสมัยก่อนมันไม่ได้สวยแบบนี้ มันไม่ได้ใหม่แบบนี้โอ้โหดูแบบโอ้โห กดพิมพ์ก็คมชัดลึกเลยอ่ะ นี่ปีสองห้าหนึ่งศูนย์มันก็ผ่านมาประมาณห้าสิบเจ็ดปีแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆต้องต้องดูให้ดีนะไม่ใช่ว่าไปดูแล้วพระสวยแล้วก็โอ้ยพระสวยไม่ใช่ ไอ้คำว่าพระสวยนี่ผมได้ยินแทบทุกคนเลยพระสวยพระ ไม่ใช่พระมันต้องเป็นพระเก่าเป็นพระรุ่นแรกฮะมันถึงจะมีราคาไม่ใช่พระสวยพระสวยนี่ก็ปั๊มมาใหม่ครับ โอเคนะครับ